อาวุธนั้นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่เหล่าอัศวินนั้นจำเป็นจะต้องมีไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้ หากแต่อาวุธเหล่านั้นนั่นเองครับก็ต่างมีต้นกำเนิดที่น่าอัศจรรย์จนมันนั้นก็กลายมาเป็นอาวุธสุดทรงพลังที่ใช้ในการต่อกรกับเหล่าศัตรูให้สิ้นซากเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทางทีมของ Anidex เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเหล่า Divine Object ยุทโธปกรณ์สุดแข็งแกร่งภายใน Underworld แห่งจักรวาล Sword Art Online กันครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนหรือแฟนอนิเมะนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นแฟนซีรีส์จาก Sword Art Online เนี่ยก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักเรื่องราวนะครับของ Underworld ภายในภาค Alicization นะครับและภาค War of Underworld ใช่ไหมล่ะครับซึ่งก็ตามที่เราบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนั้นมาทำความรู้จักกับเหล่า Divine Object ภายในเรื่องกันแหละครับว่ามันคืออะไรกันแน่รวมไปถึงมีอาวุธชิ้นไหนบ้างครับที่เป็นระดับอาวุธ Divine Object ที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องแน่นอนแหละครับว่าเรานั้นยังคงอ้างอิงข้อมูลต่างๆนะครับมาจากในภาคของอนิเมะเช่นเคยนะเพราะงั้นถ้าเกิดมีข้อมูลส่วนไหนที่เพื่อนๆนั้นอยากจะเพิ่มเติมหรือแก้ไขเนี่ยก็สามารถบอกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและแน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากันเนี่ยเราอยากจะขอถามเพื่อนๆแหละครับว่าถ้าเพื่อนๆนั้นเลือก Divine Object ได้หนึ่งชิ้นเพื่อนๆนั้นอยากจะเลือกชิ้นไหนมากที่สุดครับยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ด้วยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูเรื่องราวของ Divine Object แห่งจักรวาล เอส เอ โอ กันเลยดีกว่าครับ สำหรับชาว Anidex อย่างเรานะครับก็สามารถเป็นผู้ใช้ YouTube ระดับพรีเมียมที่สามารถล็อกอินได้ทุกแพลตฟอร์มแบบง่ายๆด้วยราคาสบายกระเป๋าเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นกับ NF Theater ที่จะช่วยอัปเกรด Account ของเพื่อนๆให้เป็น YouTube Premium ที่ไม่ต้องเจอกับโฆษณายาวๆอีกได้แม้จะปิดจอก็ยังเล่นได้ต่อแบบยาวๆจะทำงานหรือเล่นเกมเนี่ยก็สามารถใช้ได้ไม่มีสะดุดครับแถมยังได้ YouTube Music ที่ปกติราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมาใช้ฟังเพลงแบบฟรีๆอีกด้วยซึ่งเพื่อนๆนั้นก็ยังสามารถใช้เมลของตัวเองหรือจะต่ออายุจากเมลเดิมก็ได้นะครับเพราะงั้นหายห่วงเรื่องประวัติการรับชมและเรื่องหน้าฟีดได้เลยอยู่ครบเหมือนเดิมแน่นอนโดยเหล่าพี่ๆ NF Theater นะครับก็ยังมีแอดมินพร้อมให้บริการตลอดอายุการใช้งานการันตีด้วย user กว่า สองแสน Account พร้อมด้วยรีวิวเนี่ยอีกครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียวเพราะงั้นหายห่วงได้เลยล่ะครับและยังมีกิจกรรมแจกรางวัลให้ร่วมสนุกทุกเดือนด้วยครับมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น บาทถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราแปะไว้ให้สำหรับอาวุธระดับพิเศษนะครับอย่าง Divine Object นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทรงพลังและก็แข็งแกร่งที่สุดภายในโลก Underworld เลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากพลังของมันนั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากอีกทั้งยังมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถครอบครองอาวุธเหล่านี้ได้มันนั้นจึงทำให้สิ่งนี้นะครับกลายเป็นไอเทมระดับสูงไปในที่สุดซึ่ง Divine Object นั่นเองครับก็จะถูกสร้างมาจากพืชสัตว์หรือวัสดุต่างๆนะครับที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือความทรงจำสถิตอยู่เป็นจำนวนมากครับโดยปกติแล้ว Divine Object นั้นจำเป็นจะต้องผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ก่อนถึงจะกลายเป็นอาวุธสมบูรณ์ได้โดยปกติแล้วครับผู้ที่ประกอบพิธีกรรมนั้นจะเป็นตัวของควิเนล่า หรือว่า Administrator นั่นเองครับ แต่ก็จะมี Divine Object บางชิ้นนะครับที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากวิธีการที่ว่าด้วยนะ เพราะงั้นเราก็เลยได้เห็นว่า Divine Object ส่วนใหญ่นั้นจะถูกใช้โดยเหล่าอัศวินบูรณภาพแห่งโบสถ์สัจพจน์ครับ นอกจากนั้นแล้ว Divine Object ก็ยังคงจำเป็นจะต้องใช้ค่าการสวมใส่ระดับสูงพอสมควร เพื่อที่จะสามารถใช้อาวุธเหล่านั้นได้ โดยความสามารถพิเศษของอาวุธประเภท Divine Object ที่ทำให้มันนั้นกลายเป็นอาวุธระดับสูงนั้นก็คือ ความสามารถนะครับในการ Armament Full Control Art หรือวิชาควบคุมอาวุธสมบูรณ์นั่นเองครับ ซึ่งในขั้นวิชานี้นั่นเองครับก็จะมีการปลดปล่อยที่ สอง ขั้นด้วยนะ โดยในขั้นแรกนั้นจะถูกเรียกว่า Enhanced Armament จะเป็นการปลดปล่อยความทรงจำนะครับหรือพลังศักดิ์สิทธิ์บางส่วนของ Divine Object นั้นออกมา โดยตัวผู้ใช้นั้นจะต้องประกาศคำว่า System Call ก่อน เพื่อเรียกใช้คำสั่งก่อนที่ผู้ใช้นั่นเองครับจำเป็นจะต้องจินตนาการถึงแก่นแท้ของอาวุธนั้นๆออกมาเป็นรูปธรรม และปิดท้ายด้วยคำว่า Enchant Armament เพื่อเปิดการใช้งานให้สำเร็จครับ โดยในขั้นนี้จะส่งผลข้างเคียงทำให้ค่า duration นะครับหรือค่าความคงทนของอาวุธนั้นลดลงไปเป็นอย่างมากทำให้เหมาะนะครับแค่กับการใช้กับอาวุธประเภท Divine Object เท่านั้น ส่วนอีกขั้นของการปลดปล่อยก็คือ Release the Collection ครับ ซึ่งในขั้นนี้จะประกาศใช้งานได้เลย เนื่องจากเป็นการเรียกใช้งานต่อจากขั้น Enhanced Armament โดยในขั้นนี้จะเป็นการปลดปล่อยความทรงจำนะครับหรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ภายในอาวุธออกมาจนหมด เพื่อคืนสภาพหรือรูปร่างแบบดั้งเดิมของแกนอาวุธออกมา แน่นอนแหละครับว่ามันนั้นจะสามารถปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมาได้อีกด้วยทำให้ผู้ใช้นั้นจำเป็นจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่เข้มแข็งครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวพลังของอาวุธนั้นก็จะย้อนกลับมาทำลายตัวของผู้ใช้เองได้ และนี่นะมันก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของอาวุธประเภท Divine Object กันแล้วนะ ซึ่งต่อไปเราจะมาดูกันแหละครับว่าอาวุธประเภท Divine Object มีชิ้นไหนกันบ้างที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องครับ มากันที่อันแรกเลยดีกว่าครับกับดาบฟ้ายามค่ำมันนั้นเนี่ยนับได้ว่าเป็นอาวุธของคริโตะนะครับขอมาเป็นคนแรกเลยนะครับพี่แกขอลัดคิวหน่อยเถอะตัวหลักทั้งที ซึ่งดาบนี้เองครับก็พิเศษกว่า Divine Object นิดหน่อยตรงที่ว่ามันนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจาก Administrator ครับแต่มันนั้นเกิดจากการสร้างขึ้นมาโดยช่างตีดาบซาโดเร่ช่างดาบธรรมดาธรรมดาแหละครับภายในเมืองในเนื้อเรื่องเท่านั้นเองครับซึ่งตัวของคริโตะเนี่ยก็ได้นำยอดของต้นไม้ปีศาจกิกาซีดาต้นไม้ที่ดูดซับความอุดมสมบูรณ์และแสงแดดบริเวณหมู่บ้านรูลิสอันเป็นหมู่บ้านที่ยูจิโอคริโตะรวมไปถึงอลิสเนี่ยเติบโตขึ้นมาภายในอันเดอร์เวิลด์นั่นเอง โดยส่วนยอดของต้นไม้นั้นจะได้รับแสงอาทิตย์ที่นับเป็นพรนะครับจากเทพโซลุสมาเป็นระยะเวลายาวนาน นั่นเลยทำให้มันนั้นเนี่ยมีพลังศักดิ์สิทธิ์แฝงอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งในขั้นตอนการสร้างดาบนี้นั่นเองก็ได้ทำให้หินลับมีดปกติเนี่ยที่ใช้ได้นะครับก้อนละ สาม ปีถูกใช้กับดาบเล่มนี้ไปทั้งหมดถึง หก ก้อนภายในปีเดียวกันเลยล่ะครับ เรียกได้ว่ากว่าจะสร้างออกมาได้เนี่ยก็ยากลำบากสุดๆกันไปเลยทีเดียว ตัวดาบนั่นเองครับจะมีสีดำสนิททั่วทั้งดาบอีกด้วย อีกทั้งความยาวของมันนั้นก็ใกล้เคียงกับดาบเอลูซิเดเตอร์นะครับดาบคู่ใจของคิริโตะภายในเกม Sword Art Online อีกด้วยนะครับแต่ตัวของคิริโตะเองก็จะสามารถใช้พลังจินตนาการของเขาในการเสริมความยาวให้กับดาบได้เช่นกันแบบชั่วคราวอ่ะนะเดิมทีดาบเล่มนี้นะครับไม่ได้มีชื่อเป็นของตัวเองแถมคิริโตะนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันอีกด้วยซ้ำแม้ว่าจะใช้มันมานานหลายปีก็ตามนะครับแต่ชื่อดาบฟ้ายามค่ำนั่นเองครับก็จะมาจากตัวของยูจิโอ ที่ได้ทำการตั้งชื่อให้ในตอนที่ตัวของยูจิโอกำลังจะเสียชีวิตโดยเปรียบดาบนั้นเป็นเหมือนจิตใจของคริโตที่เปรียบเสมือนกับความมืดดำนะครับที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอ่อนโยนและก็เท่าเทียมทำให้ยูจิโอนั้นนะครับเลือกจะตั้งชื่อดาบนี้ว่าดาบฟ้ายามค่ำนั่นเองด้านพลังของอาวุธในขั้น Enhanced Armament นั่นเองครับตัวของดาบจะทำการปลดปล่อยคลื่นการโจมตีสีดำขนาดใหญ่ออกไปโดยคลื่นการโจมตีนั้นจะมีความสามารถในการดูดกลืนพลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อเข้ามาเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ถือว่าเป็นดาบนะครับที่เอาไว้ใช้แก้ทางพวกอัศวินบูรณาภาพได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวส่วนในขั้นของ Release Recollection ตัวของดาบจะปลดปล่อยคลื่นพลังออกมาอย่างกว้างขวางสู่ท้องฟ้าซึ่งมันก็จะมีอาณาเขตมากพอนะครับที่จะสามารถปกคลุมได้ทั่วทั้ง Underworld และทำให้ทั้งโลกนั้นกลายเป็นกลางคืนได้เลยล่ะครับซึ่งภายในอาณาเขตนั่นเองครับก็ได้ทำการรวบรวมพลังของความหวังความปรารถนาและแรงใจของทุกคนออกมาก่อนที่มันนั้นจะรวมตัวกันกลายเป็นพลังให้กับตัวของผู้ใช้นั่นเองครับโดยถ้าเทียบกันแล้วพลังของดาบฟ้ายามค่ำนั้นถึงจุดกำเนิดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงส่งเท่ากับ Divine Object ชิ้นอื่นๆแต่มันนั้นก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากที่สุดนะครับในเหล่าบรรดาอาวุธระดับเดียวกันแล้วล่ะครับ มาต่อกันที่ดาบกุหลาบครามกันบ้าง ดาบเล่มนี้นะครับเดิมทีแล้วถูกใช้โดยตัวของยูจิโอนะ ก่อนที่หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยตัวของคริโตะจะได้นำมันไปใช้ต่อครับ โดยสำหรับดาบกุหลาบครามนั่นเองครับก็เป็นดาบที่เกิดขึ้นมาจากดอกกุหลาบที่เติบโตบนยอดเขาสิ้นสุด ภายในหิมะอันหนาวเหน็บและน้ำแข็งนิรันดร์ครับมันเลยทำให้ตัวดาบนั่นเองมีสีขาวอมฟ้าราวกับน้ำแข็งอยู่นั่นเอง โดยตอนแรกดาบเล่มนี้นะครับจะถูกพบอยู่ภายในถ้ำที่เทือกเขาสิ้นสุดใกล้ๆกับบริเวณหมู่บ้านรูริสครับซึ่งพวกยูจิโอนั้นได้นำมันกลับมาด้วย แต่เขานั้นได้เริ่มฝึกใช้มันจริงๆจังๆเนี่ยก็ตอนที่คิริโตะนั้นได้กลับมาที่อันเดอร์เวิลด์หลังจากที่ยูจิโอนั้นเติบโตแล้วนะครับ โดยเจ้าดาบเล่มนี้เองก็มีเวอร์ชันที่เป็นดาบกุหลาบสีแดงด้วยนะ ซึ่งจะเป็นตอนที่คิริโตะนะครับใช้ดาบนี้ต่อสู้กับ Administrator โดยดาบนี้นะครับจะมีการดูดซับเลือดของยูจิโอขึ้นมา จนทำให้ตัวของดาบนั้นกลายเป็นสีแดงนั่นเองครับ ด้านพลังของดาบนี้นะครับในขั้น Enhanced Armament นั้นก็จะเป็นการปลดปล่อยคลื่นไอเย็นและน้ำแข็งออกไปทางด้านหน้าเป็นวงกว้าง ซึ่งถ้าได้สัมผัสกับคลื่นพลังคนคนนั้นก็จะถูกแช่แข็งเอาไว้ด้วยน้ำแข็งครับ ส่วนในขั้น Release Recollection นั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ โดยในส่วนแรกจะเป็นการแผ่คลื่นความเย็นออกมาอย่างเฉียบพลันเพื่อแช่แข็งทุกสิ่งรอบตัวผู้ใช้ในทันที ในส่วนที่ สอง นั้นจะเป็นการที่เถาวัลย์ดอกกุหลาบนั้นออกมาพันธนาการเป้าหมายเอาไว้ โดยพวกมันนั้นนะครับจะสามารถดูดกลืนค่า duration ของเป้าหมายได้เรื่อยๆ เพื่อทำให้มันเจริญเติบโตมากขึ้นครับ ซึ่งที่เนี่ยค่า Release Recollection นั้นมีพลังอยู่ สอง ส่วนก็เป็นเพราะว่าตัวของดาบนั้นมีความทรงจำของน้ำแข็งนิรันดร์และดอกกุหลาบหิมะที่เติบโตภายใต้สภาพอากาศนะครับสุดทรหดนั่นเอง มันจึงจำเป็นจะต้องอยู่รอดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นพวกพืชไม้แหละครับที่พวกมันนั้นจำเป็นนะครับที่จะต้องหาสารอาหารของตัวเองเพื่อความอยู่รอดนั่นเอง ต่อมาครับแส้เกล็ดเหมันสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะถูกใช้โดยตัวของ เอทรีซินเทซิสเตอร์ วันแหละครับลูกศิษย์ของอลิสนั่นเองซึ่งอาวุธนี้เองครับก็ตามที่บอกไปนะครับว่ามันนั้นเป็นแส้โดยมันนั้นจะเกิดจากการนำเทพอสรพิษโบราณที่อยู่ภายใน Underworld และตัวของ Administrator นั้นเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมันนะครับให้กลายมาเป็น Divine Object แทนซึ่งพลังในการทำลายรวมไปถึงความรุนแรงนั้นก็จะอยู่ในระดับสูงกันเลยทีเดียวอีกทั้งยังมีความแม่นยำนะครับราวกับอาวุธเนี่ยมีตาเอาไว้จ้องมองเป้าหมายอีกด้วยนะส่วนพลังของอาวุธเนี่ยขั้น Enhanced Armament ครับก็จะเป็นการเพิ่มระยะการโจมตีของแส้ให้ไกลออกไปอีกทั้งยังดูเหมือนว่าจะเพิ่มพลังการโจมตีได้มากขึ้นอีกด้วยส่วนในขั้น Release Recollection นั่นเองครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแส้ให้กลายเป็นงูซึ่งสามารถปล่อยให้มันโจมตีได้ด้วยตัวเองอีกด้วยนะอีกทั้งยังสามารถแบ่งจำนวนแส้ออกมาได้หลายๆอันอีกด้วยนะครับนับได้ว่าเป็นอาวุธที่เท่ใช่ย่อยเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวธนูบรรลัยกัลป์กันดีกว่าครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้จะถูกใช้โดยดูเซอร์เบิร์ด Synthesis เซเว่นครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นมานะครับจากนกฟีนิกซ์เก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในถ้ำโบราณทางตอนใต้ของอาณาจักรนั่นเลยทำให้ธนูคันนี้นะครับมีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับไฟเป็นหลักนะครับนอกจากนั้นเองแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าธนูคันนี้จะสามารถยิงลูกศรออกไปได้ทีละหลายๆดอกอีกด้วยทำให้พลังการโจมตีของมันนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธระยะประชิดกันเลยทีเดียวในส่วนของอาวุธนี้จะมีปรากฏออกมาเพียงแค่ขั้น Enhanced Armament เท่านั้นนะครับโดยมันนั้นจะเป็นการจุดเปลวไฟจากปลายธนูไปจนถึงคันธนูนะครับให้ลุกติดอย่างรุนแรงก่อนที่การยิงธนูหลังจากนี้จะถูกเคลือบไปด้วยเปลวไฟอันร้อนระอุที่สามารถแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้เพียงลูกศรนั้นวิ่งผ่านไปเท่านั้นซึ่งคลื่นไฟนั่นเองครับจะมีสภาพเนี่ยคล้ายๆกับนกฟีนิกซ์อีกด้วยโดยตัวของซูโดเบิร์ดนั่นเองครับก็เคยใช้ดาบมายิงแทนลูกธนูอีกด้วยนะครับซึ่งพลังในการทำลายล้างของมันเนี่ยก็รุนแรงมากขึ้นจนสามารถทำลายกองทัพของศัตรูภายในการยิงครั้งเดียวได้เลยล่ะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือดาบทะลวงสวรรค์ครับสำหรับดาบเล่มนี้เนี่ยจะถูกใช้โดย Fanatio Synthesis ทู นั่นเองครับซึ่งที่มาของเจ้าดาบเล่มนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่ตัวของ Administrator ได้ทำการทดลองนะครับใช้กระจก หนึ่งพัน บานสะท้อนแสงอาทิตย์แห่งโซลุสมารวมกันไว้ตรงจุดเดียวและด้วยพลังงานอันรุนแรงนั่นเองครับก็ทำให้แสงจากกระจกทั้งหมดนั้นสามารถหลอมละลายหินก้อนใหญ่ได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นนั่นเลยทำให้ Administrator นะครับได้ทำการใช้วิชาศักดิ์สิทธิ์ในการเปลี่ยนกระจกทั้ง หนึ่งพัน บานนั้นให้กลายมาเป็นดาบเล่มหนึ่งเพื่อใช้สะท้อนแสงแห่งโซลุสออกมาและนั่นนะครับก็คือดาบทะลวงสวรรค์นั่นเองโดยพลังของดาบเล่มนี้ในขั้น Enhanced Armament นั่นเองครับจะเป็นการที่ตัวของดาบนั้นจะสามารถยิงลำแสงขนาดเล็กออกมาได้ซึ่งมันก็จะมีพลังความรุนแรงมากพอนะครับที่จะสามารถเจาะทะลุร่างกายของผู้ที่โดนได้ราวกับกระสุนกันเลยล่ะครับส่วนในขั้น Release Recollection นั่นเองครับก็จะเป็นการรวบรวมแสงไว้ที่ปลายดาบก่อนที่จะปลดปล่อยลำแสงนะครับให้กระจัดกระจายออกมาทุกทิศทางโดยไม่สนว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของผู้ใช้เองก็ตามแต่ถ้าหากผู้ใช้นั้นมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากพอก็จะสามารถควบคุมแสงทั้งหมดนะครับให้รวมกันกลายเป็นคมดาบได้และในทุกๆการฟาดฟันนะครับก็จะสามารถสร้างพลังงานการทำลายล้างที่มหาศาลเทียบเท่ากับการยิงลำแสงออกไปได้กันเลยทีเดียวล่ะครับ
リリースリコネクション。
มาถึงคิวของดาบที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นตากันดีมากกันอีกอันหนึ่งอ่ะนะครับกับดาบหอมหมื่นลี้นั่นเองแน่นอนว่าดาบเล่มนี้นะครับจะถูกใช้โดยตัวของ Alice Synthesis สามสิบครับโดยถ้ามองผ่านๆเนี่ยตอนแรกเองก็แอบจะนึกถึงดาบนะครับ Excalibur กันอยู่บ้างซึ่งดาบเล่มนี้นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจากต้นหอมหมื่นลี้ต้นหนึ่งนะครับที่เติบโตอยู่ริมน้ำพุในหมู่บ้านอันเป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรเพียงแต่ต้นไม้ต้นนั้นกลับเป็น Immortal Object ที่เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นมาโดยเทพสตาเซียเทพผู้สร้างตามความเชื่อในโลก Underworld นั่นเองครับเพราะงั้นตัวของ Administrator ก็เลยได้เปลี่ยนมันนะครับให้กลายมาเป็น Divine Object และมอบมันให้กับตัวของอลิสนั่นเองครับเพราะงั้นดาบหอมหมื่นลี้เลยกลายเป็นวัตถุที่แฝงไปด้วยความอมตะนิรันดร์และไม่สามารถถูกทำลายได้นั่นเองโดยพลังของดาบในขั้น Enhanced Armament นั้นก็คือการจะเปลี่ยนคมดาบนั้นให้กลายเป็นกลีบดอกไม้ที่มีความคมนับพันนับหมื่นชิ้นซึ่งผู้ใช้นั้นจะสามารถควบคุมมันนะครับให้โจมตีเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างอิสระราวกับการฟาดฟันดาบอยู่จริงๆอีกทั้งคมดาบพวกนั้นนะครับก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ความเร็วสูงมากๆอีกด้วยและไม่มีสิ่งไหนนะครับที่คมดาบจะฟันไม่เข้าอีกส่วนในขั้น Lilith Recollection นั่นเองครับจะไม่ได้มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่เพียงแต่ดูเหมือนว่าคลื่นคมดาบนั้นจะมีจำนวนมากกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าตัวอีกทั้งคลื่นคมดาบก็จะมีความรุนแรงในการโจมตีที่เทียบไม่ได้นะครับกับขั้น Enhanced Armament กันเลยทีเดียวอย่างไงซะแค่ในขั้นแรกนะครับการโจมตีของดาบหอมหมื่นลี้นะก็รุนแรงมากพอที่จะสามารถทำลายกองทัพของฝั่งปีศาจให้ราบคาบกันแล้วล่ะครับเพราะงั้นเลยไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดใช้งาน Lilith Recollection กันสักเท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งอาวุธนะครับที่เข้าขั้นโกงสุดๆเลยก็คือดาบทะลุเวลานั่นเองครับถึงแม้ว่าชื่อมันเนี่ยจะดูลิเกกันหน่อยก็ตามแต่ความสามารถของดาบเล่มนี้เองก็กลับไม่ธรรมดาเลยครับโดยเจ้าดาบเล่มนี้จะถูกใช้โดยตัวของเบอร์คูลี่ซินเทซิสวันหัวหน้ากองอัศวินบูรณภาพนั่นเองสำหรับที่มาของอาวุธชิ้นนี้แล้วเดิมทีมันเป็นเข็มนาฬิกามาก่อนครับโดยมันนั้นจะเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า System Clock หรือนาฬิกานะครับที่ผู้สร้าง Underworld สร้างเอาไว้ใจกลางเมืองเพื่อบอกเวลาให้กับผู้คนภายในโลกครับแต่ภายหลังแล้ว Administrator นั้นนะครับก็ได้ทำการดึงเข็มนาฬิกานั้นออกมาก่อนที่จะใช้พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับเปลี่ยนมันให้กลายเป็น Divine Object และกลายมาเป็นอาวุธของเบอร์คูลี่ในที่สุดแน่นอนแหละครับว่าด้วยความที่มันนั้นนะครับมาจากนาฬิกาพลังของมันนั้นจะเกี่ยวข้องกับเวลาอยู่แล้วซึ่งการฟาดฟันดาบออกไปในแต่ละครั้งนั่นเองครับก็จะเป็นการฟาดฟันสิ่งที่อยู่ในอนาคตออกไปอีกด้วยทำให้การโจมตีนั้นเปรียบเสมือนคลื่นการโจมตีที่พุ่งออกไปได้ด้วยนะอีกทั้งหนึ่งในความสามารถสุดโกงก็คือการที่ตัวดาบนั้นจะสามารถฟันอดีตได้ครับโดยปกติแล้วภายในโลกของ Underworld นั้นจะมีการเก็บบันทึกภาพข้อมูลการเคลื่อนไหวของ unit สิ่งมีชีวิตไว้ราวๆประมาณหกร้อยวินาทีหรือประมาณสิบนาทีนั่นเองครับโดยถ้าผู้ใช้สามารถใช้ดาบฟันภาพข้อมูลในช่วงเวลาตอนนั้นได้มันก็จะทำให้สามารถลบค่า duration นะครับหรือค่าความคงทนของเป้าหมายลงได้อย่างสมบูรณ์หรือก็คือฟันทีเดียวเนี่ยแตกได้เลยนะครับเพราะงั้นดาบเล่มนี้เองก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นอาวุธสุดโกงอีกหนึ่งชิ้นนะครับภายในบรรดาเหล่า Divine Object กันเลยก็ว่าได้แต่ความสามารถเหล่านี้เองภายในเรื่องก็ไม่ได้มีการบอกแน่ชัดแหละครับว่ามันนั้นเป็นการควบคุมดาบในขั้นไหนยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลเสริมตรงไหนนะครับจาก light novel ที่เคยอ่านหรือแม้กระทั่งตัวของมังงะนิยายอะไรเนี่ยที่มี add ข้อมูลเสริมตรงนี้นะครับสามารถบอกเราเพิ่มเติมหรือบอก community ของ Sword Art Online ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่อาวุธที่มีชื่อว่าปีกคู่กันบ้างครับสำหรับเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ถูกใช้นะครับโดย Lely Synthesis Twenty Seven นะครับโดยลักษณะของอาวุธชิ้นนี้นะครับจะมีความแปลกนิดหน่อยตรงที่มันนั้นจะเป็นใบมีดที่มีลักษณะคล้ายกับบูมแมลงแต่ก็ตามชื่อแหละครับว่ามันนั้นจะมีอยู่สองชิ้นด้วยกันซึ่งก็มีการกล่าวถึงด้วยนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากนกสองตัวที่มีปีกเพียงแค่คนละข้างเท่านั้นแต่พวกมันนั้นนะครับก็ได้ร่วมมือกันจะสามารถทะยานสู่ท้องฟ้าได้และสามารถอยู่กลางเวหาตราบชั่วนิรันดร์กันเลยทีเดียวสำหรับพลังของมันนั้นก็จะคล้ายคลึงกับบูมแมลงเช่นกันนะครับโดยการปาใบมีดออกไปจะทำการเฉือนทุกสิ่งนะครับที่อยู่ในเส้นทางก่อนที่มันนั้นจะร่อนกลับมาหาผู้ใช้ซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้นะครับในขั้นของ Release the Collection นั้นจะเป็นการที่ใบมีดทั้งสองนั้นมาประกบกันจะมีลักษณะคล้ายกับดาวกระจายซึ่งในขั้นนี้ใบมีดจะหมุนควงนะครับรอบตัวเองอย่างรวดเร็วที่ทั้งผู้ใช้งานนั้นเองครับก็ยังสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของมันได้อย่างอิสระโดยไม่จำเป็นจะต้องให้ใบมีดนะครับร่อนกลับมาหาเจ้าของได้อีกด้วยทำให้อาวุธชิ้นนี้นะครับโดดเด่นทางด้านการโจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกลกันเลยล่ะครับ และอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับที่ได้ปรากฏออกมาในเรื่องก็คือดาบลิลลี่สีดำครับโดยเจ้าของดาบเล่มนี้นั้นก็จะถูกใช้โดยเซตาซีทีซิสทเวลนั่นเองครับสำหรับดาบเล่มนี้มีความพิเศษอยู่ที่ว่าถ้ามองดาบเล่มนี้จากด้านข้างแล้วแล้วก็ตัวคมดาบนั้นจะมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษกันเลยทีเดียวสำหรับดาบเล่มนี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นมาจากดอกไม้สีดำที่เติบโตอยู่ในสนามรบใต้ดินแดนของ Dark Territory ซึ่งมันนั่นเองครับก็ได้ทำการดูดซับพลังงานการต่อสู้ภายในสงครามมาอย่างมากมายแน่นอนว่าตัวของ Administrator ก็ได้ใช้พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับในการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นดาบเพื่อมอบให้กับตัวของเซตาใช้ในการฟาดฟันใส่ศัตรูอย่างไร้ปราณีนั่นเองถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องจะไม่ได้มีการกล่าวถึงนะครับหรือแสดงพลังขั้น Enchant Armament และ Release the Collection ออกมาเลยก็ตามแต่ความสามารถของดาบก็คือการที่มันนั้นสามารถฟันสิ่งต่างๆให้ขาดได้อย่างง่ายดายแม้ว่าวัตถุนั้นจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามกันเลยล่ะครับขนาดตัวของเผ่านักสู้จากแดน Dark Territory เนี่ยถูกฟันแขนขาดภายในครั้งเดียวกันเลยล่ะเพราะงั้นเห็นดาบบางๆแบบนี้บอกไว้เลยนะครับว่าความสามารถเนี่ยโหดผิดกับรูปร่างของมันกันเลยทีเดียว เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับและ Divine Object ทั้งหมดนะครับภายในโลก Underworld ของเรื่อง Sword Art Online ที่เรานั้นนะครับรวบรวมมาจากในส่วนของอนิเมะกันแล้วนะบอกไว้เลยนะครับว่าอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมีเอกลักษณ์ความสามารถที่น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวเสียดายเลยครับว่าน่าจะมีให้เรานั้นเห็นเยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่าแต่ละชิ้นนั้นเนี่ยมีเสน่ห์ใช่ย่อยกันเลยนะครับทำให้ถ้ายิ่งมีหลายชิ้นในการต่อสู้ก็น่าจะหลากหลายแล้วก็สนุกขึ้นไม่น้อยกันเลยทีเดียวเอาละครับในคลิปนี้เนี่ยหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดตกหล่นนะครับหรือเพื่อนๆนั้นอยากจะเสริมข้อมูลเพิ่มเติมอะไรให้กับทางเราก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาและเรานะก็ต้องขอปิดหน้าสารานุกรม Anidex เล่มนี้ลงก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ